ดาอันดาเคยมาฝึกกิจกรรมนี้ไหมอันดาเคยได้หนูบินไหม
อืม
ก็ไม่เคยได้เหมือนกันศึกษาสุดแล้วนะหนูอยากได้ชุดนี้ ได้ชุดนี้
จำได้รู้ว่าแม่จำได้เปล่า
อาลีบาบา มันเป็นหินอ่ะ มันจะมีถ้ำอยู่ใช่ไหม
อ่า
อืม
มันจะมีหินปิดประตูไว้อยู่
อ่า
พวกโจรอ่ะ มันเอา มันเอา มันมีเงินอยู่ในถ้ำนั้น
พอ มันสิเบิด
มันตั้งท่องว่าอะไรนะ หนูจำไม่ได้อ่ะ
<laughs>
มันท่องว่าอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วว่าแล้วประตูหินมันก็เปิด
อืม
อาลีบาบา มันก็เลยท่องตาม
อืม
และไอเนี้ยอาลีบาบาก็เข้าไป แล้วถ้ำก็ปิด
อืม
อาลีบาบาออกไม่ได้
อ่าแล้วมันไม่ท่องคาถาออกไง
มันมันท่องไม่ได้ท่องยังไงมันก็ท่องไม่ได้
แล้วยังไงทีนี้
มันจำคาถาไม่ได้
บ่ทันละลายเบิดเลย
มันติดถ้ำแล้วเป็นไง
อืม
ติดอยู่ในถ้ำนั่นแหละ
อ่าแล้วก็จบ
แล้วก็พวกโจรอ่ะ มันก็เปิดหินออกมา
อืมมันก็ต้องรอให้โจร
แล้วแล้วมันก็แอบโจรแล้วโจรมันก็เห็นอ่ะ
อืม หาตัวน้อยได้อีกตัวหนึ่งบ่วะ ได้บ่ตัวน้อย
แล้วยังไงทีนี้
ได้บ่
เออ
ก็ได้กับเออน้อยบ่กับตัวไหม
มันน้อยโพด เอาไว้ก่อน
อืมว่ากัน
จะไม่ได้ แล้วแม่เคยดูไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
ล้นออกเนาะ
เธอคือบ่เอามีดอันนั้นมีดอัน
แม่จำไม่ได้
ที่มันเข้าไปเอาเงินอ่ะ แล้วมันก็ออกออกมา แล้วมันก็เอาไปเก็บไว้ในบ้าน แล้วมันก็เข้าไปทำไปอีกวันหนึ่งอ่ะ มันไอเนี่ย
มันก็ดีกว่าเฮาดอกน้ำดอกเลย
มันติดอยู่ในถ้ำ นั่นแหละพอพวกโจรเข้าไป
ดีกว่าแล้ว
อืมว่าไว้ขนน้อยมันหลายเนาะ
อาลีบาบามันก็
อืม
วิ่งออก
แต่มันแพงดอกขี้ผึ้งอะ
แล้วพวกโจรพอออกมา
อยู่บนที่นอนหนูไม่เก็บไง เออ แล้วห้ามพูดคำหยาบด้วย
นี่ ขี้ผึ้งมันบ่ถึง
อืม
นะ
อืม
ขนน้อยมัน
ผึ้งบ่ถึง
สั้น
เอาปิดน้ำมาก่อนแล้วก็
หูฟังอันดาอยู่บนที่นอน
อืม
อุ้ยจะตาย
ตัวนี้ยังหลายครั้งนะ
เอ๊ะ
อืมขี้ผึ้งบ่ถึงบ่เป็นหยังโกนเอา
เธอดูด้วย
ยังสั้นอยู่กัน
เย้
มันขนหนานบ่ถึง
พ่อคะอย่าลืมโทรเรา
คนน้อยพุ่นน่ะมันหลายตายพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ทำเหรอ
เอออันนี้ยังออกดีอยู่แล้วดีกว่าเขาถอน
ทำเหรอนะ
เออ
เองอยู่ล่ะขี้ผึ้งบ่ถึง
โอ้ยแต่ตอนนี้บ่ได้จักหน่อยแล้วดอกพุ่นน่ะขนน้อยมันน่ะ
อืม
คนน้อยมันหลาย
เร็วๆแย่แล้ว
โอ้เขาไม่เป็นขี้ผึ้งว่าออกเลยนะ
บ่ออกละ
มาสั่งค่ายเฮ็ดไปทั่วค่ะว่าสั่งหูก็คือเขาว่าคนเดือดเดือด
แล้ว
เอาเอามาใช้ต่อไหมอ่ะ
ใช้ต่อได้อยู่ประมาณครั้งสองครั้งต้องต้มต้มแล้วก็กรองเอาขนหนูออก
อืม ถอดหน้ากาก อัญญาไปดูซิหนูมัน
อืม ถ้าหม้องใดมันถูกเลือดถูกน้ำมันบ่ออก
อัญญา
อืม
หนูมันถอดหน้ากากไปดู
เพราะว่าขี้ผึ้งบ่ติด
เอาไปได้ล้างก่อนเนาะ
เอาไปจุ่มอีกรอบหนึ่งได้ป่าวะ
อืม
ถอดหน้ากากให้หนูไปดู
ลองเบิ่งดูเนาะ
ตัวเปื่อยติ
ได้บ่
ถอดอะไร ถอดหน้ากาก
เออหนังจะเปื่อย
ไม่ได้ก็ไปดูอ่ะ
ลองเบิ่งจักหน่อยมึงเฉพาะตรงนั้นนะ
หนูมันใส่เกราะ
หรือมันถูกน้ำแล้วมันบ่เข้าเดะ
มั่ว
อ๋อ
ขี้ผึ้งน่ะ
เอาไปดูไม่เชื่อ
เออดึงได้แหละเออเอาตั้งก็ได้นะ
แต่มันเรื่องอะไรอยู่ตัวน่ะ
ไปดูอ่ะไม่เชื่อหนูมันใส่เกราะ
ไหนมาโชว์ขาวๆตัวเนี่ย
อ๋อเกาะที่ของ
หมุนหมุนให้แน่ที่เนาะหมุนขาวๆเออขาวจั๊วะ
หนู เดี๋ยวเราอะเราเรียกหนู